ตอนนี้นะคะเราก็จะมา review เหมือนแถมนะคะแถมแถมให้อีกสามจังหวัดนะคะซึ่งเป็นเครื่องรางหรือว่าสิ่งนำโชคของแต่ละจังหวัดนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคืออะไรนะคะ
จบไปแล้วนะคะสำหรับ สิบ อย่างที่เรา review ให้ทุกคนฟังนะพี่เจี๊ยบเนอะ
ใช่ค่ะตอนนี้นะคะเราก็จะมา review เหมือนแถมนะคะแถมแถมให้อีกสามจังหวัดนะคะซึ่งเป็นเครื่องรางหรือว่าสิ่งนำโชคของแต่ละจังหวัดนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจังหวัดแรกคืออะไรนะคะ
จังหวัดแรกขอนำเหนอนี่เขาเรียกว่า
คิจิอุมะนะคะจากจังหวัดคุมาโมโตะนะคะจากจังหวัดคุมาโมโตะนะคะคิจิแปลว่าไก่ฟ้านะคะซึ่งเชื่อว่าไก่ฟ้าจะนำความโชคดีมาให้เพราะฉะนั้นเครื่องรางนำโชคนี้นะคะก็นิยมใช้ขอพรให้กับเด็กเล็กให้มีสุขภาพที่แข็งแรงอืมอืม
เด็ก สุขภาพแข็งแรง ใช่ใช่แล้วก็เป็นของเล่นนะคะในภูมิภาคคิวชูมาตั้งแปดร้อยปีเนี่ย
โอ้โหตั้งแปดร้อยปีนะคะ
นะก็อันนี้ที่จิอุมะนะคะ
สำหรับจังหวัดถัดไปนะคะจังหวัดที่อยู่ทางใต้มากๆเลยของประเทศญี่ปุ่นนะคะคือจังหวัดโอกินาวะนะคะ
โอกินาวา ค่ะโอกินาวามีอะไร
อ่าแล้วพี่ฮูเดี๋ยวเราโชว์กันหน่อยนะคะ
ค่ะนี่
นี่นะคะ
เขาเรียกว่าชิสะนะคะก็คือของโอกินาวาเนอะเป็นรูปปั้นค่ะสัตว์ในตำนานนะรูปร่างคล้ายกับสิงโตเชื่อกันว่านะคะปัดเป่าวิญญาณชั่วร้าย
แล้วก็พบได้ในจังหวัดโอกินาวามาหลายยุคหลายสมัยนะคะ
Okay.
ค่ะ
แล้วก็นิยมนำมาประดับไว้ที่รั้วหรือหลังคาบ้านเพื่อขับไล่ความชั่วร้ายนะคะให้ออกจากบ้านเรานะคะ
ออกจากบ้าน อืม คือเราอาจจะดูรู้สึกว่าชีสะหน้าตาดูดุร้ายเนอะแต่จริงๆแล้วถ้าไปโอกินาวาค่ะก็จะเห็นชีสะเนอะในรูปแบบเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะแต่ของเราจะเป็นมีสีนะมีสีสันน่ารัก
อืม สีเทาเนาะสีเนาะ อืม ซึ่งเจ้าตัวชีสะเนี่ยนะก็ได้รับความนิยมอย่างมากมายเลยนักท่องเที่ยวหรือว่าแม้กระทั่งคนญี่ปุ่นเมื่อไปโอกินาวานะก็อดไม่ได้ที่จะต้องซื้อเจ้าชีสะกลับบ้านนะเหมือนที่เราซื้อกลับมานะคะ
ซื้อกลับบ้าน ค่ะจังหวัดต่อไปนะคะก็จะเป็นฟุกุชิมะในดวงใจของเรานั่นเอง
ใช่ค่ะจังหวัดฟุกุชิมะนะคะก็จะมีสิ่งนำโชคก็คือเจ้าอากาเบโกะนะคะอากาเบโกะหรือว่าวัวแดงนั่นเองนะคะ
คาเบโกะนะคะ ค่ะ ตัวอากาแปลว่าสีแดงใช่ไหมแล้วก็เบโกะก็คือวัวผสมกันก็คือเป็นอากาเบโกะวัวแดงตัวนี้นะเป็นงานเปเปอร์มาเช่นะคะสีแดงวัวเนี่ยเป็นตัวแทนของสัตว์ที่ทรงพลังนะคะแล้วก็เชื่อว่าสีแดงเป็นสีที่ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายได้
ใช่ค่ะแล้วก็เครื่องรางนำโชคตัวนี้นะคะก็จะมีไว้สำหรับขอพรให้มีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ช่วยขจัดปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายให้ออกไปจากเราได้นะคะ
อืม แข็งแรง เพราะฉะนั้นถ้าไปฟุกุชิมะก็อย่าลืม
ไปซื้อนะคะเจ้าวัวแดงหรือว่าถ้าไม่ซื้อแล้วอยากจะมีวัวแดงที่เป็นของตัวเองเลยหนึ่งเดียวในโลกเราก็สามารถที่จะไปทำไปเพ้นท์วัวแดงได้ด้วยนะคะ
นะ อืม อืม อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับฝีมือแล้วว่าฝีมือดีหรือเปล่านะ
นะคะ
สำหรับจังหวัดต่อไปนะคะ
ก็คือที่กรุงโตเกียวนั่นเอง
สำหรับโตเกียวนะคะจะเป็นอาคาฟุคุโรค่ะ ก็คือนกฮูกสีแดง
อืม
พอเป็นอาคาฟุคุโรนี่ก็คือจะถือว่าเป็นเครื่องรางนำโชคนะคะเพื่อขอพรในเรื่องของสุขภาพ แล้วก็ชีวิต
อืม ให้มีแต่ความสุขไม่เหนื่อยยากนะคะ
ให้เราใช่ไม่เหนื่อยยากถูกต้องว่ากันว่านกฮูกเนี่ยค่ะจะเป็นตัวนำโชคนะคะ สีแดงก็จะนำมาซึ่งขับไล่สิ่งไม่ดีออกไปอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทำให้ชีวิตเรามีแต่ความสุข ถ้าไปโตเกียวก็ไปหาอากาฟุคุโรนะมาไว้ที่บ้านได้
นะคะ
จะทำให้เรามีความสุขนะคะ
เดี๋ยวเราจะไปกันที่ไหนเอ่ย
ชูโงคุ
อ๋อภูมิภาคชูโงคุนะคะวันนี้เราจะไปกันที่จังหวัดชิมาเนะนะคะ
ชิมาเนะ สำหรับชิมาเนะนะคะก็จะมีตัวฮาริโกะโนะโทระ
ฮาริโกะแปลว่าเปเปอร์มาเช่นะคะและโทระก็คือแปลว่าเสือนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยฮาริโกะโนโทระก็คือจะเป็นเครื่องรางนำโชคเพื่อขอพรให้เด็กเติบโตแข็งแรงนะคะ
อืม ตัวเสือ อ๋อ
คือส่วนใหญ่แล้วเขาจะให้เป็นของขวัญเพื่อแสดงความยินดีในโอกาสที่ได้ลูกชายนะคะก็จะซื้อเจ้าฮาริโกะโนโทระไปนะคะอย่าลืมนะคะใครไปที่จังหวัดชิมาเนะนะคะอย่าลืมไปเที่ยวที่ศาลเจ้าอิซึโมะไทชะแล้วก็อย่าลืมไปซื้อ
อืม ค่ะ แล้วก็ ซื้อ ฮาริโกะโนะโทระกลับมาบ้านด้วยนะคะ
โนโทระด้วยนะคะ
หลังจากที่เราไปเที่ยวกันมาหลายจังหวัดแล้วนะคะเราก็จะมีอีกจังหวัดหนึ่งที่เราอยากจะแนะนำเหมือนกันใช่ไหมพี่เจี๊ยบ
ใช่ค่ะก็คือจังหวัดชิกะนะคะวันนี้เนี่ยเราจะไปดูซิว่าสิ่งนำโชคของจังหวัดชิกะเนี่ยคืออะไร
อืม ก็คือตัวทานุกิ
นะคะหรือว่าตัวแรคคูนนั่นเองนะคะ
แรคคูน ค่ะเวลาเราไปร้านอาหารญี่ปุ่นนะคะเราจะเห็นตัวแรคคูนอยู่หน้าร้าน
ใช่ค่ะแรกๆเราก็จะงงๆเอ๊ะทำไมต้องมีเจ้าตัวแรคคูนหรือว่าทานุกิเนี่ยมาตั้งไว้ที่หน้าร้านด้วย
ตัวแรคคูนเนี่ยค่ะก็คือถ้าสมมติเอาไปวางที่หน้าร้านนะคะก็คือจะทำให้ธุรกิจการค้าเจริญรุ่งเรืองแล้วก็เหมือนแบบมีโชคลาภการเงินเข้ามาหาเราเยอะๆคนก็เลยนิยมนำทานุกิไปวางที่หน้าร้าน
อ๋อ อืมชื่อเต็มๆของเขาก็คือนะคะ
อืม ชิการากิยากิโนะทานุกินะคะ
ยากิโนะทานุกินะคะเป็นเครื่องรางที่มีชื่อเสียงสุดๆเลยนะคะ
ของจังหวัด ของจังหวัดชิงะ
ของจังหวัดชิกะนะคะ
ถ้าคนไหนไปที่จังหวัดชิงะแล้วก็อย่าลืมไปซื้อทานุกิกลับบ้านแล้วก็ไปล่องเรือที่
ทะเลสาบบิวะด้วยนะคะ
ใช่ มาถึงจังหวัดสุดท้ายนะคะที่เราจะไปเยี่ยมชมก็คือจังหวัดฟุกุโอกะนะคะในภูมิภาคคิวชูนั่นเองนะคะมีเครื่องรางที่ชื่อว่าคิอุโซะค่ะคิอุโซะเนี่ยเป็นเครื่องรางนำโชครูปร่างคล้ายนกบูฟินช์นะคะซึ่งนกบูฟินช์ค่ะในภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าอุโซอุโซนะคะ
อืม อ๋อโสนะคะ
ใช้ในงานเทศกาลฉลองที่ศาลเจ้าดาไซฟุเทมมังงุในจังหวัดฟุกุโอกะนั่นเอง
อื ม ค่ะแล้วก็จำหน่ายเป็นงานหัตถกรรมพื้นบ้านนะคะคำว่าอุโซยังแปลว่าโกหกในภาษาญี่ปุ่นนะคะใช่ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยดังนั้นเนี่ยก็คือคิอุโซเนี่ยก็คือเป็นการเล่นคำนะคะเป็นการเล่นคำซึ่งหมายความว่าเครื่องรางนำโชคนี้นะคะจะทำให้โชคร้ายที่ผ่านมาในปีที่แล้วนะคะ
อืม อุโซ อย่างเงี้ย อืม อืม
กลายเป็นเรื่องโกหกแล้วก็ให้มาเป็นเรื่องที่โชคดีของปีนี้แทนนะคะอันนี้ก็คือเจ้าตัวคิอุโซของจังหวัดฟุกุโอกะนะคะ
ในปีนี้ อ่า ค่ะ สำหรับถ้ามีโอกาสก็
อย่าลืมไปเที่ยวกันนะคะ
ลองไป เยี่ยมชมดูนะคะ